น um, ี่คือจอมยุทธเด้อแต่ละมือแต่ละเวทเนี่ยโอ้ยทุ่มเทเวลาให้กับการฝึกฝนวิทยายุดเพลงมวยจีนเนี่ยโอ้ได้ว่ามันทุกเท่นทุกท่าเลยโดยเฉพาะท่านกกระเลียนอือไานุ่มัดเมาจังสิโอ้ยว่าต้องห่วงนักฝึกได้ไหม อบอกง่ายๆซะเราบาหนังจีนผู<ม>้เป็นเมียก็อยู่นั่บ่ได้แล้วบาแต่นังจีนล้วก็เลยแล้วก็นี้นี่จากปานนั้นยังเราต้องเขาป่านพระเอกนังจีนเออถ้าแม่นางไม่อยู่กับข้าข้าก็ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่แม่นางก็แล้วกันข้าคงจะฝึกอ่วิทยายุทธอย่างนี้คนเดียวเขาเอมันจีวอนซ่อนหลืวเป่าเขากับปาจีบตัวบาอเนี่ยููผููเดียวก็ได้ใจหมดแล้วบาดเนี่สบาย ข้าคงจะฝึกวิทยายุทธคนเดียวหคงจะไม่มีมอนอีกแล้วล่ะเพิ่นว่าบ่ามาว่าเสาว่าแรงนังฝึกล้มปุงล้มปานแล้วอือาท้าไอ้นุ่มมัดหมอกมัดเมาเอาไใส่เบิดเห็นเขาเห็นจังไดจํามานใส่เบิดทุกอย่างอื